ระหว่างผู้รู้กับผู้เห็น ถ้าให้ยกตัวอย่าง อุปมาก็เหมือนกับคนตาบอดกับคนตาดี ที่ยืนอยู่กับช้างตัวหนึ่ง สำหรับคนตาบอด เขาบอกว่าช้าง ก็รู้ว่าช้าง ก็ได้แต่เอามือลูบๆคลำๆ พูดตามเขาไปที่หูของตนได้ยิน แต่ไม่สามารถมองเห็นเลยว่า ช้างมันเป็นตัวอย่างไร ตัวใหญ่แค่ไหน มีลักษณะอย่างไร ก็ได้แต่สันนิษฐานนึกคิดเอา อุปมาขึ้นมาว่าช้างมันเป็นตัวอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งคนตาบอดไม่มีทางรู้เลยว่า สิ่งที่ตนสันนิษฐานขึ้นมานั้น มันถูกหรือมันผิด มันต่างจากคนตาดี แค่มองเห็นก็รู้ได้ทันทีเลยว่า ช้างมันเป็นตัวอย่างไร มีลักษณะแบบไหน ไม่ต้องใช้การสันนิษฐานหรืออุปมาเอา นี่คือการรู้จริงเห็นจริง พระพุทธองค์ ท่านก็ทรงกล่าวไว้ว่า แม้ธรรมของพระตถาคตที่กล่าวออกไป พวกเธอก็จงอย่าพึ่งปักใจเชื่อ ให้น้อมธรรมเหล่านั้นเข้าไปสู่จิตใจ แล้วนำไปปฏิบัติจนรู้แจ้งเห็นจริง นั่นแหละ พวกเธอจึงค่อยเชื่อ ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นจะเห็นเรา